ใช่แล้วค่ะ
เราก่อนที่จะไปติดตามเรื่องสภาพอากาศเรามาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกันก่อนนะครับ โดยที่ทางด้านของตำรวจเชียงรายก็ได้มีการตรวจค้นรีสอร์ทในพื้นที่อำเภอแม่จันซึ่งครั้งนี้ยึดไอซ์ได้เป็นจำนวนมากครับถึง 139 กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่จันนำโดยพันตำรวจตรีพดุงท้ายเรือนคำรักษาราชการสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่จันได้ร่วมกันตรวจค้นและตรวจยึดยาเสพติดในพื้นที่รีสอร์ทหมู่ที่ 4 ตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันยึดยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เป็นไอซ์น้ำหนักรวม 139 กิโลกรัม
ซึ่งการตรวจยึดในครั้งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับ ว่าจะมีการนำยาเสพติดจำนวนมากมาซุกซ่อนภายในห้องพักรีสอร์ทดังกล่าว จึงได้วางแผนเข้าทำการตรวจค้น เมื่อเข้าไปถึงห้องพัก เจ้าหน้าที่ได้เปิดห้องพักเข้าไปภายใน แต่ไม่พบผู้ใดอยู่ในห้อง และจากการตรวจค้นค่ะได้พบของกลางเป็นยาเสพติดทั้งหมดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพัก ในกระสอบหลากสีและผ้าซิ่นรวม 5 กระสอบ และวางกระจายอยู่ใต้เตียงเปิดออกนะคะ พบหีบห่อถุงพลาสติกทึบแสง สีแดงขาวมีตราสัญลักษณ์ Chinese Tea Gift ภายในถุงพลาสติกสีใสค่ะ แบบมีซิปเปิดปิดด้านใน จึงได้ทำการตรวจยึดเอาไว้ จากนั้นได้นำของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่จันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็น